ช่วงปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตในวันนี้ เราจะไปติดตามในงานเสวนาถามตอบทิศทางพลังงานที่หอประชุมกองทัพบก เมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมกองทัพบก ถนนวิภาวดี โดยในงานเสวนาครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเสนอแนะทิศทางพลังงานของประเทศ โดยมีหลวงปู่พุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อย จังหวัดนครปฐม เป็นผู้ดำเนินรายการ เปิดให้ตัวแทนจากภาคประชาชนเข้าร่วมซักถาม โดยมีตัวแทนจากปตท.และกระทรวงพลังงาน นำโดยนายปิยสวัสดิ์อมรนันท์ ประธานบอร์ดปตท.มาตอบคำถาม ทั้งนี้เนื้อหาในการเสวนาภาคเช้าเริ่มต้นด้วยพลังงานฟอสซิล ภาคบ่ายเป็นพลังงานทดแทน พลังงานทางเลือก เพื่อเสนอให้เป็นแนวทางการปฏิรูปพลังงานของประเทศต่อรัฐบาลต่อไป ซึ่งการเสวนาครั้งนี้ถือเป็นการเสวนาครั้งที่ 2 หลังจากการเสวนาครั้งแรกเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา
เรากำลังพูดว่าถ้ายกเลิกกองทุนนี้ออกไปเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันเนี่ยต้นทุนน้ำมันมันลดลง
อ้าว
นะครับใครจะ
กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยอย่างที่กับผมได้กราบเรียนแล้ว ก็เป็นบทบัญญัติของกฎหมายนะครับ อัตราการเก็บถ้าจะเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิก ก็สามารถออกเป็นมติคณะรัฐมนตรีหรือมติกพช.เพื่อไปแก้ไขได้ แต่ผมอยากจะกราบเรียนว่ากองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานตั้งแต่ตั้งมาเนี่ยได้ทำประโยชน์ด้านการอนุรักษ์พลังงาน การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพให้กับประเทศชาติอย่างมากมาย รวมทั้งส่งเสริมพลังงานทดแทนด้วย
นางสาวรสนาโตสิตระกูล อดีตสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานคร ได้ถามนายไพรินทร์ชูโชติถาวร กรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.เรื่องการคำนวณค่าผ่านท่อและค่าเช่าท่อ ซึ่งส่งผลกระทบต่อราคาก๊าซหุงต้มและราคาไฟฟ้าที่ประชาชนต้องจ่าย โดยนางสาวรสนาได้แสดงเอกสารของ 56-1 ของปตท.ในการพูดถึงจำนวนและวิธีคิดค่าผ่านท่อ อัตราค่าเช่าท่อ 550 ล้านบาทต่อปี เป็นเวลา 30 ปี ที่ปตท.เช่าจากกรมธนารักษ์ เมื่อมีการฟ้องศาลปกครองและศาลปกครองสูงสุด ได้ตัดสินใจให้คืนท่อ แต่ปตท.คืนเฉพาะท่อบนบก ในทะเลไม่ได้คืน โดยปตท.ได้จ่ายค่าเช่าท่อให้รัฐ คือกรมธนารักษ์ 1,500 กว่าล้านบาท อย่างไรก็ตามตั้งแต่ปี 2544 เป็นต้นมา ปตท.คิดค่าผ่านท่อจากหน่วยงานต่างๆ เช่น กฟผ.โรงไฟฟ้าเอกชน โรงแยกก๊าซ เป็นจำนวน 123,000 กว่าล้านบาท เปรียบเทียบแล้วต่างกันมาก ถามว่าเป็นธรรมต่อประชาชนหรือไม่ ทางด้านนายปิยสวัสดิ์ตอบคำถาม โดยแย้งว่าปตท.ได้คืนท่อตามคำสั่งศาลหมดแล้ว และได้เช่าคืนปีละ 550 ล้านบาท และมีท่อที่ปตท.บริหารเองอีก 3,600 กว่ากิโลเมตร และค่าผ่านท่อนั้น คนกำหนดคือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานไม่ใช่ปตท.กำหนด ทางด้านนายไพรินทร์ตอบว่าศาลปกครองมีคำสั่งว่าให้คืนเฉพาะท่อที่สร้างขึ้นมา โดยใช้อำนาจมหาชน โดยให้โอนคืนรัฐ คือกรมธนารักษ์ประมาณ 250 กิโลเมตร แต่อีกส่วนเป็นท่อที่ปตท.สร้างเพิ่มขึ้นมาเอง และกำหนดค่าเช่าโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานตามพรบ.แต่ตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นของรัฐ เพราะว่าปตท.ถือหุ้นโดยรัฐ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ รายได้ต่างๆก็ยังเป็นของรัฐ ต่อมานายอิฐบุญอ้นวงศาถามว่าตามคู่มือการคำนวณค่าผ่านท่อได้ระบุชัดเจนว่ากระทรวงพลังงานมอบหมายให้ปตท.ดำเนินการประเมินราคาทรัพย์สิน คำสั่งศาลปกครองก็มีคำวินิจฉัยว่าการที่ปตท.เปลี่ยนเป็นบริษัทมหาชนแล้ว ปตท.จึงไม่ได้มีสถานะเป็นองคาพยพของรัฐ ไม่มีอำนาจมหาชนของรัฐอีกต่อไป ต้องโอนสถานะสมบัติเป็นของรัฐ ขอถามว่าเหตุใดหน่วยงานของกระทรวงพลังงานให้ปตท.เป็นผู้ประเมินราคาทรัพย์สินและคำนวณราคาท่อก๊าซ นายปิยสวัสดิ์ตอบว่าการให้ปตท.ประเมินราคาไม่ใช่เป็นการมอบอำนาจมหาชนของรัฐให้ปตท.การประเมินจะให้ใครประเมินก็ได้ และประเมินแล้วก็ต้องรับความเห็นของทางสนพ.ที่ทำหน้าที่แทนคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานในตอนนั้นด้วย ต่อมานายวีระสมความคิด ตัวแทนภาคประชาชนถามว่าผู้ตรวจการแผ่นดินได้ตรวจสอบพบว่าปตท.ได้รายงานเท็จต่อศาลในการคืนท่อก๊าซให้กับกระทรวงการคลัง โดยมีการลัดขั้นตอน โดยไม่ผ่านสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ขณะที่นายคุรุจิตนาครทรรพ อธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติตอบว่า กรณีดังกล่าวอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หลังจากสตง.มีการเสนอเรื่องให้กับคสช.ตรวจสอบ และทบทวนการคืนท่อก๊าซของปตท.ให้กับกระทรวงการคลัง ว่าคืนครบตามที่ศาลตัดสินหรือไม่นายปิยสวัสดิ์อมรนันท์ ประธานคณะกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชน กล่าวต่อว่า ถ้าคิดว่าใครทำผิดก็ควรไปฟ้องต่อปปช.ให้ดำเนินการได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ควรมาเห่าหอนข้างนอก
ใครที่พูดเรื่องพลังงานก็ต้องรับทั้งนั้นเพราะฉะนั้นช่วยถอนคำพูดและกันคำนี้ ช่วยถอนคำพูดเพื่อให้บ้านเมืองมันเดินไปได้
หลวงปู่พุทธอิสระจึงขอให้ถอนคำพูด แต่นายปิยสวัสดิ์ก็ยังเฉยๆ ย้อนถามว่าผมหมายถึงใคร จนหลวงปู่พุทธอิสระกล่าวย้ำให้ถอนคำพูด นายปิยสวัสดิ์จึงถอนคำพูด
หมดเวลาสำหรับรายการ Wisdom Talk แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ วันนี้ผมพร้อมทีมงานทุกคนลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ